อ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมสระอี สระอีเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะ กออีกี ขออีขี ดออีดี จออีจี ตออีตี บออีบี ออีอี ปออีปี สออีสี ผออีผี มออีมี นออีนี ชออีชี ลออีลี ทออีที ยออียี พออีพี งออีงี อ่านเป็นคำ กี ขี ดี จี ตี บี อี ปี สี ผี นี ที มี ชี ลี ยี งี